แล้วพูดถึงว่าได้มีทีมงานลงมาติดต่อทำเนี่ย1 เดือนใช่ไหมครับ
1 เดือน
แล้วมันมีข้อแตกต่างไหมที่เห็น
ผมสังเกตเนี่ยที่หวานนี่มันมีรากเหลืองๆฝอยๆขึ้นมารอบที่หวานผุยอะที่หวานผุยอะ
ที่หวานใช่ไหม แต่ก่อนไม่มีเหรอครับ
เนี่ย มันไม่มี
แต่ก่อนไม่มีนี่ครับรากฝอยจะลอยตัวขึ้นมา
ไม่มี นี่รากฝอยเนี่ยเหลืองๆเนี่ยนี่รากฝอย ใช่
ทั้ง10 ต้นเลยเหรอ
ตั้ง10เนี่ยมีแล้วมีแล้ว
มีแล้ว
มีแล้ว
<laughs>
มีตัวนี้มีแล้วผ่าน
นี่ครับซึมแตกออกมาแล้ว เนาะมันก็จะไหลนะครับนี้ก็คืออาจจะไม่ไหลตามมีดจากเหมือนต้นปกติแต่มันก็ไหลให้เห็นนะครับใช่ไหม
เนี่ย เป็นจิบ ใช่ ใช้ได้ว่ะใช้ได้ว่ะ
มาเดี๋ยวถือให้เดี๋ยวถือให้ ครับสวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับพ่อหมอเกษตรนะครับวันนี้พ่อหมอเกษตรได้ลงมาติดตามแปลงที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับมาดูว่าแปลงของนครศรีธรรมราชเนี่ยที่ยางตายนึ่งบินมหาเหล่านี้ที่ติดต่อเข้าไปทำนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับลูกศิษย์ได้มาทำไว้ของเดือนที่แล้วนะครับ1 เดือนผ่านไปเนี่ยมาดูว่าผลเนี่ยมันจะออกมายังไงไปพิสูจน์กันนะครับไปถามเจ้าของสวนดูว่าเราอยู่ตำบลอะไรอยู่บ้านอะไรไป มาเชิญครับ แอบเอาช่วยมาแผนอีกแล้วยังไม่ได้บอกอะไรเลยมันจะออกก็ไม่รู้นะไปดู แอบดูไป นะครับขออนุญาตนะครับวันนี้แนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรอยู่บ้านไหนตำบลอะไรครับมา
ผมชื่อนายสำเริงแก้วศรีดวงบ้านเลขที่ 17 หมู่ 11 ตำบลที่วังอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ครับผม อยู่นี่เนี่ยยางมันเป็นปัญหาอะไรเนี่ยที่มันเป็นเนี่ย
กรีดมัน ไม่มีน้ำยางเฉยๆหายไปเลย
หายไปเลย แล้วพูดถึงว่าได้มีทีมงานลงมาติดต่อทำนี่1 เดือนใช่ไหมครับ
1 เดือน นี่เดือนกว่าๆแล้วเพราะฝนตกช่วงนั้นฝนตกไม่ได้มา
ครับผมแล้วมันมีข้อแตกต่างไหมที่เห็น
ผมสังเกตเนี่ยที่ว่านี่
ครับ
มันมีรากเหลืองๆฝอยๆขึ้นมารอบที่หวานผุยอะที่หวานผุยอะ
ที่หวานใช่ไหม แต่ก่อนไม่มีเหรอครับ
เนี่ย มันไม่มี เนี่ยสังเกตเห็นไหม
แต่ก่อนไม่มีนี่ครับรากฝอย
ไม่มี นี่รากฝอยเนี่ยเหลืองๆเนี่ยนี่รากฝอย
จะลอยตัวขึ้นมา
ใช่
ทั้ง10 ต้นเลยเหรอ
ตั้ง10
เพราะว่า
นิดหนึ่ง
นะครับอันนี้คือมาเอาฮอร์โมนตัวฮอร์โมนเนี่ยที่จะมาทำตัวกระตุ้นนะครับเรื่องในเรื่องน้ำยางที่มันตายนึ่งใช่ไหมครับแต่ก่อนมันไม่ออกเลยเหรอ
ไม่ออกเลย
หายไปเลยใช่ไหม
หาย
เรามันจะมาดูกันว่าเราจะช่วยเกษตรกรได้ไหมมันจะมีแย้มให้เห็นไหมนะครับวันนี้ทำไว้1 เดือนแค่นั้นเองเนาะเดือนกว่าๆเรามาดูกันต้นแรกมาดูกัน นะครับ ปกติเนี่ยถ้ามันเป็นเนี่ย ส่วนไหนมันจะมีไม่มีครับตัวของต้นยางน้ำยางเนี่ย
ก็รอบต้นเลยถ้ามันไม่มีรอบต้นเลย
นี่คือถ้ามันไม่มีคือไม่มีทั้งต้นใช่ไหม
ตั้งต้น
แต่ตอนนี้มาดูว่าเซลล์มัน
ตอนนี้นี่ผมอันนี้ผมทิ้งไว้เป็น
ครับ มาดูว่าเซลล์มันสร้าง
ประมาณ 5-6 ปีแล้ว
มาดูว่าเซลล์มันสร้างตรงไหนบ้างนะครับมาดูกันนะครับดูมันก็จะ
เนี่ย ผมลองจิ้มดูมันมีแล้ว
เริ่มมีแล้ว
เริ่มมี
นะครับดูอากาศระยะแล้ว
เอา ไม่ได้พาเว้นนะเนี่ย เอานิดๆก่อนนั่นเห็นนะ
ครับผม ลอกหน้าทิ้งไปก่อน
เนี่ยมีแล้วมีแล้ว
มีแล้ว
มีแล้ว
นี่นะครับเป็นต้นแรกคือซ้ำนะครับ ซ้ำเปลือกเดิมเนาะ
เอาเบาๆก่อน
เบาๆก่อนนะครับให้เห็นเบาๆไม่ต้องเห็นเยอะ
มีตัวนี้มีแล้วผ่าน
มันไหลอย่างนี้ไหมครับแต่ก่อน
เมื่อก่อนไม่มันเป็นน้ำเลี้ยงออกมาเลย
โอ้น้ำใสๆ
ทิ้งแต่ตัดก็ ทิ้งไปเลย
ครับผมนี่นะครับ
นี่ทิ้งไปประมาณ5 ปีแล้ว
นะไปดูต้นที่2นะครับมา
ใช้ได้ว่ะ
เดี๋ยวถือให้เดี๋ยวถือให้
เดี๋ยวนะ
คำใหม่ๆอาจจะมีน้อยใช่ไหมครับมันยังมาไม่เต็มที่นะเพราะว่าเราพักเว้นระยะแค่1 เดือน
ใช่
เนาะเพราะว่ามันไม่ได้กินเต็มที่เหมือนอย่างอื่น ถ้าอย่างอื่นก็คือต้นปกติเนี่ยเขาจะใส่ปุ๋ย2 รอบนะปีหนึ่ง แล้วก็มันก็ออกปกตินะครับแต่ว่าต้นแบบนี้ก็คือ
อันนี้
เรามาทำพิสูจน์ไว้แค่1 เดือนให้เห็น
ยังผมยังไม่โทรมหน่อย
อ่ะนี่คือลักษณะเนาะ จะประมาณนี้
โอเค
ครับผมอ่ะต้นที่2นะครับผ่านไปไปดูต้นที่3อันนี้ต้นที่3จะเป็นเปลือกตัวนี้อันนี้อีกข้างหนึ่งนะครับตัวนี้
นี่เมื่อก่อนมีช่วงนี้คิดหมด
เนาะ
เนี่ยมันได้หน้านะ
นะครับมาดู
ผมก็ทิ้งไป
อ่ะนะครับลักษณะของต้นที่3แต่ก่อนที่พี่กรีดไปเนี่ย
ไม่มีเป็นน้ำใสๆ
ตอนที่มันจะตายน่ะไม่ตรงนี้มันมีเยอะออกมาอย่างนี้ไหม
ไม่
มันออกอย่างนี้ไหม มันเป็นแบบไหนครับ
มันเป็นคล้ายๆเปลือกอีกชั้นหนึ่งอ่ะ
อ๋อคือแห้งไปเลยตรงนี้จะไม่มีขาวผุดมาอย่างนี้
อีกชั้นหนึ่งแห้งไปเลย ไม่มี
นะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมอ่ะ 3 ต้นแล้วไปดูต้นที่4กันนะครับ
Okay.
ต้นที่4จะเป็นยังไงจะรอดไหม
นี่ต้นที่ มีแล้ว
นะครับ
ทิ้งไป4-5 ปีแล้วนี่
สร้างนะครับสร้างนะครับ
ตัวนี้เยอะด้วยนะ
นี่นะครับลักษณะของต้นที่4เนาะ
ก็
ช่วยอยู่นี่
ช่วย
อันนี้นะครับต้นที่4นะครับลักษณะการหยดไปดูต้นที่5ต่อถ้ามาทำเห็นอย่างนี้เนี่ยดีกว่ายืนต้นตายใช่ไหมดีกว่าปล่อยไว้ใช่ไหม
ผม ใช่ใช่ใช่ จะมาตัดทิ้ง
นะครับมาดู
ขอโทษนะครับ
นะครับต้นนี้ก็ มีแย้มมานะครับแล้วก็สร้างตรงนี้นะครับก็สร้างมาแล้วนี่เห็นไหม นะครับมันกำลังจะสมบูรณ์ขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่งแต่ถ้าเราทิ้งไว้ปล่อยเพิ่มโดสอีกหน่อยหนึ่ง
ใช้ระยะเวลา
ก็จะมานะครับตัวนี้อ่ะ ไป
Okay.
เป็นต้นที่5
ต้นที่6มาเลย
ต้นที่6ตัวนี้นะครับมาดูยังไม่โทรมนะครับแต่ปล่อยทิ้งไว้เสียดาย
ผมใช้เทจา
ดีกว่า นี่เนาะเราเห็นได้เงินทุกเช้า แต่ตอนนี้ได้ปล่อยทิ้งไว้ใช่ไหมเป็นร้อยกว่าต้น
ประมาณ100 กว่าต้นอ่ะ
มาดู
Okay.
นั่นไปแล้วไปแล้ว ไหลแล้ว
เรียกมาลองเลยแค่ไหน แค่ไหน
บอกมาดูครับมาดู
ไม่รู้ได้กี่เช้าเด้
ก็ต้องดูกันไปนี่แหละ <laughs> นี่นะครับอันนี้เป็นต้นที่เท่าไหร่นะ
ที่6
ต้นที่6นะครับไปดูต้นที่7นะครับมาดูนะมาดู
เอาลองดูนะ
นี่นะครับซึมแตกออกมาแล้ว มันก็จะไหลนะครับนี้ก็คืออาจจะไม่ไหลตามมีดจากเหมือนต้นปกติแต่มันก็ไหลให้เห็นนะครับใช่ไหม
ต้นติบ ใช่
นี่เนาะครับมาแล้วอ่ะไปต่อ นี่นะครับในหัวสวนยางกับสวนปาล์มนะครับนี่
ผม
<laughs> มีหลายไร่ด้วยนะ ทำคนเดียวด้วยไม่จ้าง
คนเดียวด้วย ใช่ ไหน
<laughs> ดูมาดูต้นที่9กัน นะครับ
Okay.
ต้นนี้ก็มี
นี่นะครับ
ต้นนี้ลึกไปแล้ว
ถ้ามันถึงมันจะคันประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ส่วนมากผมตัดไม่ค่อยถึงนะเพราะ
ตัดไม่ค่อยถึงไม่เป็นไรครับเราดูหลายๆเช้าใช่ไหม
ไม่ค่อยถึงแต่มันมีแต่มันมี
เห็นไหมครับนี่เป็นต้นที่9ลักษณะการไหลจะเป็นแบบนี้นะครับไปดูต้นสุดท้ายกันมา อันนี้คือมันไม่ปกติเนาะ
ไม่ปกติ
มันตาย
ตาย
เพราะงั้นเถอะ
แต่ใบเขียวนะ
ครับผมโอ้ที่ทำเนี่ยมอสขึ้นหมดแล้ว
ที่
นะครับตรงนี้อ่ะดูกัน ต้นที่10โอ้ยนี่
ต้นนี้มี
ตัวนี้มี
ต้นนี้น่าจะออก รู้นี่แต่ เยอะเลย
ป้า
ต้นนี้ออก
อ่ะนี่นะครับ เป็นต้นที่10เนาะนี่ไหลแล้วมันจะไม่นี่ นะครับไหลแล้วเอา ไปเราก็จะมาสรุปกันแล้วก็เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเดินไปดูต้นที่แรกๆก่อนไปสรุปต้นแรกมาดูกันนะครับ
เสร็จ
อ่ะเราทำครบทั้งหมด10ต้นนะครับวันนี้ผมยืนอยู่กับพี่สำเริงใช่ไหมครับ
ครับ
Okay.
คืออันนี้เราได้มาจ้างทำไหมหวานจริงไหมเนี่ย
หวานจริงผมหวานเอง
เลือกเองทั้ง10ต้นเลยเนาะ
Okay.
ใครไม่เชื่อนะครับว่าทำเองหว่านเองใช่ไหมเลือกต้นให้กับ ไอ้ทีมงานเองเนี่ยโทรถามได้ที่เบอร์อะไรครับ
082
ครับผม
813 2348
ครับผมอย่าลืมโทรมาถามพี่สำเริงได้นะครับถ้าไม่เชื่อเนาะวันนี้ถ้า100คะแนนให้กี่คะแนน
60ก่อน
60นะครับ
ต้องดูพรุ่งนี้ มาดูนี้ต้องดูต่อไป
ครับผม
ก็ได้
ต้องดูอีกนะครับ
เห็นออกแล้ว
เช้าต่อเช้านะครับดูก่อนเพราะว่าตอนนี้เรามาแก้เฉยๆ1 เดือนถ้าเห็นอย่างนี้อยากบำรุงเพิ่มไหม
แน่นอนแน่นอน
แน่นอน <laughs>
แน่นอนแน่นอนเนี่ย จะได้น้ำยางเพิ่มต้องหลายต้นนะผม
ครับผม
ต้องหลายต้น
อยากฝากอะไรถึงเกษตรกรที่ยังไม่ได้ลองของพ่อหมอเกษตรไหม
ก็อยากให้ทดลองดู
ว่าจะเห็นว่าเพราะพี่ทำเอง
เอาอันนี้ทำเองเอง
พี่เห็นเอง ฝากคนอื่นนะครับที่ยังไม่ทำนะครับหรือว่านะครับใครที่ยังไม่ติดตามช่องที่ดูแล้วนะครับฝากนะครับติดตามช่องกดไลค์กดแชร์ช่องพ่อเพจพ่อหมอเกษตรนะครับ Facebook YouTube นะครับพิมพ์เข้าไปเลยพ่อหมอพร้อมที่จะลงแก้ปัญหาเหล่านี้ทุกพื้นที่นะครับทุกจังหวัดทุกภูมิภาคนะครับวันนี้เราสองคนก็ มาถึง วินาทีสุดท้ายแล้วก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
นะครับ